สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกอ่องกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหมูสับ 500 กรัมค่ะ มะเขือเทศ ต้นหอมผักชี พริกแห้ง หอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เราจะนำหอมแดง พริกแห้ง กระเทียม และก็รากผักชีมาโขลกรวมกันให้ละเอียดพอหยาบค่ะ ความเผ็ดก็ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ เมื่อโขลกพริกแกงละเอียดตามความต้องการแล้วค่ะ ให้ตักใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ ต้นหอมค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำมาหั่นฝอยค่ะ ผักชีค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ จากนั้นนำมาหั่นฝอยค่ะ มะเขือเทศค่ะ วันนี้เราใช้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่นะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ วันนี้เราใช้มะเขือเทศอยู่ประมาณ 6-7 ลูกค่ะ เราจะทำการหั่นมะเขือเทศจนหมดเลยนะคะ หั่นเสร็จแล้วใส่จานพักไว้ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย ตามด้วยพริกแกงที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ค่ะ นำลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ ตามด้วยหมูสับค่ะ ผัดให้สุกเลยค่ะ พอหมูสับเริ่มสุกนะคะ ให้นำมะเขือเทศที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ค่ะ นำลงไปผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่น้ำสะอาดเล็กน้อยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซุปก้อนหมูครึ่งก้อนค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ผงชูรสเล็กน้อยนะคะ สำหรับผงชูรสใครไม่ชอบไม่ใส่ได้นะคะ จากนั้นผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ เราจะทำการเคี่ยวน้ำพริกอ่องไปจนกว่าน้ำจะงวดลง แล้วก็มะเขือเทศเริ่มเปื่อยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ เมื่อได้รสชาติตามความต้องการแล้วค่ะ ให้นำต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ลงไปผัดค่ะ จากนั้นปิดเตาตักเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวบ้านๆ สไตล์ Beer ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ